บริษัทไมตรีนะครับ มีหุ้นสามัญตอนต้นปี เท่ากับ หนึ่งแสน หุ้นนะครับ แล้วก็มีหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดไม่สะสมนะครับ อีกจำนวน สองพัน หุ้นนะครับ โดยราคาตามมูลค่าคือหุ้นละ สิบ บาท คำสั่งเนี่ยก็คือ ให้คำนวณจำนวนถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของหุ้นสามัญที่ออกประจำปี สองห้า เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็ สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ แล้วก็ข้อขอไข่ก็คือให้คำนวณกำไรต่อหุ้นของปี เอ็กซ์ ศูนย์ แล้วก็ปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยผมจะทำในส่วนของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเราทำของปี เอ็กซ์ หนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมีข้อมูลที่จะเอาไปทำต่อในปี เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ ซึ่งข้อนี้เนี่ย มันก็จะไม่เหมือนกับข้ออื่นๆนะครับ โดยปกติแล้วเราควรจะต้องทำปี เอ็กซ์ ศูนย์ ก่อนแล้วค่อยทำปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ แต่ข้อนี้ มันมีข้อมูลของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ที่จะต้องมีการปรับย้อนหลังของปี เอ็กซ์ ศูนย์ เพื่อคำนวณกำไรต่อหุ้นนะครับ ดังนั้นผมก็จะเริ่มทำปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อนนะครับ ตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมีจำนวนหุ้นสามัญ หนึ่งแสน หุ้นนะครับ ณ วันที่ หนึ่ง มกราคม เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ นี่คือปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ทำปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก่อน ณ วันที่ หนึ่ง มกราคม ปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ มีหุ้นสามัญเท่ากับ หนึ่งแสน หุ้น ต่อไปนะครับ เราก็มาดูในโจทย์ เขาบอกว่าพอถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคม บริษัทไมตรีได้ออกหุ้นสามัญ แล้วก็เรียกเก็บเงินจากการออกหุ้นนะครับ สี่หมื่น หุ้น ดังนั้นมันจะมีตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมนะครับ จนถึงแค่เพียง หนึ่ง มีนาคมเท่านั้น ที่มี หนึ่งแสน หุ้นเนี่ยนะครับ พอถึงในวันที่ หนึ่ง มีนาคม ก็จะเพิ่มอีก สี่หมื่น หุ้นนะครับ จากเดิมมี หนึ่งแสน นะครับ มีการออกหุ้นอีก สี่หมื่น ก็กลายเป็น หนึ่งแสนสี่หมื่น หุ้นนะครับ ซึ่ง หนึ่งแสนสี่หมื่น หุ้นนั้นก็จะเริ่มมีตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมเป็นต้นไป หนึ่ง มีนาคมจนไปถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ หนึ่ง มิถุนายนคือการออกหุ้นปันผลนะครับ ดังนั้น หนึ่ง มีนาคมจนถึง หนึ่ง มิยอ มีหุ้นสามัญเท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่น หุ้น พอถึงในวันที่ หนึ่ง มิยอนะครับ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ เขาบอกว่าได้ทำการออกหุ้นปันผล หนึ่ง หุ้นต่อหุ้นสามัญเดิม สอง หุ้น ของเดิมมีอยู่เท่ากับ หนึ่งแสนสี่หมื่น หุ้น เขาบอกว่าของเดิม สอง หุ้นจะออกหุ้นใหม่เท่ากับ หนึ่ง หุ้น ดังนั้นเมื่อเราอยากจะรู้ว่าหุ้นใหม่ที่จะออกนั้นออกเท่ากับกี่หุ้นก็เอาทั้งหมดที่มีอยู่ ซึ่งเป็นของเดิมหารสองครับ เขาบอกว่า สอง หุ้นเก่าเท่ากับ หนึ่ง หุ้นใหม่ แสนสี่หารสองก็ได้เท่ากับ เจ็ดหมื่น หุ้นครับ ตัวนี้คือการออกออกใหม่ ออกใหม่ณวันที่หนึ่งมิถุนายนบวกกับของเดิมที่มีอยู่แสนสี่ ดังนั้นถามว่าณวันที่หนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปมีหุ้นสามัญเท่ากับกี่หุ้นก็คือเอามารวมกันนะครับก็คือ สองแสนหนึ่งหมื่น หุ้น อันนี้คือของเดิม รวมกันคือ สองแสนหนึ่งหมื่น หุ้นนะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน สองแสนหนึ่งหมื่น หุ้น หนึ่งมิถุนายนจนถึงหนึ่งตุลาครับเพราะว่าพอมาถึงวันที่หนึ่งตุลามีการแตกหุ้นนะครับ ดังนั้นจะถึงในวันที่หนึ่งตุลาคม ต่อไปนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมได้มีการประกาศแตกหุ้นจากหนึ่งหุ้นเดิมเป็นสี่หุ้นใหม่นะครับได้มีการเพิ่มจำนวนหุ้นขึ้นมานะครับจากหนึ่งหุ้นเป็นสี่หุ้น ดังนั้นมันก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม จากเดิมมี สองแสนหนึ่งหมื่น หุ้น นี่คือหนึ่งเขาต้องการปรับให้เป็นสี่ดังนั้นก็คือเอาไปคูณสี่ครับ เพราะว่าจากหนึ่งให้เป็นสี่นะครับก็เอา สองแสนหนึ่งหมื่น ซึ่งมีเท่ากับหนึ่ง ปรับให้ไปหาสี่นะครับ คราวนี้ เอา สองแสนหนึ่งหมื่น คูณสี่ก็จะได้เท่ากับ แปดแสนสี่หมื่น ครับ แปดแสนสี่หมื่น นั้นรวมของเดิมเอาไว้ด้วยนะครับทั้งหมดณวันที่หนึ่งตุลาคมมี แปดแสนสี่หมื่น จะมีจำนวนหุ้น แปดแสนสี่หมื่น ตั้งแต่หนึ่งตุลาคมจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับ นี่คือจำนวนหุ้นที่เกิดขึ้นในระหว่างปีนะครับต่อไป เรามาดูระยะเวลาจำนวนเดือนในหนึ่งปีกันนะครับ ระยะเวลาเดือนในหนึ่งปี หนึ่งมกราถึงหนึ่งมีนามกรากุมภามีนาไม่นับดังนั้นคูณด้วยสองหารด้วยสิบสอง ต่อไปนะครับ มีนาเมษาพฤษภามิถุนาไม่นับก็คือสามหารสิบสอง มิถุนาถึงตุลามิถุนากรกฎาสิงหากันยาสี่เดือนนะครับ สี่หารสิบสอง ตุลาวิกาธันวาสามเดือนก็คูณด้วยสามหารสิบสองนะครับสอง ห้า เก้า สิบสองนะครับ ต่อไปเรามาดูในโจทย์กันนะครับเราจะต้องมีการปรับจำนวนหุ้นเสมือนว่ามันเคยปรับมาแล้วตอนต้นปีในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงหุ้นและไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนามีเงินมาเกี่ยวข้องไม่ยุ่ง พอมาถึงหนึ่งมิถุนายนได้มีการออกหุ้นนะครับการออกหุ้นนั้นไม่ได้มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง หนึ่งมิถุนายนนะครับ หนึ่งมิยอ ไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เขาบอกว่าเป็นการออกหุ้นนะครับออกหุ้น สูตรของการออกหุ้นก็คือเอาใหม่ หารเดิมครับและบวกด้วยหนึ่ง เขาบอกว่าออกหุ้นปันผลหนึ่งหุ้นต่อหุ้นเดิมสองหุ้นแปลว่าเดิมมีสอง แต่เขาบอกว่าใหม่คือหนึ่ง หนึ่งหารสอง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า บวกกับหนึ่งก็ได้เท่ากับ หนึ่งจุด ห้า นั่นเอง สรุปนะครับก็คือ หนึ่งจุดห้า ปรับ หนึ่ง มิถุนายนนะครับดังนั้นเราก็ไปดูเลย ตอนท้ายนะครับ หนึ่ง มิถุนายนดังนั้นก็ปรับตั้งแต่ตรงนี้เลย คือ หนึ่งจุดห้า ปรับขึ้นไปจนถึงตอนต้นปีนะครับเราดูเฉพาะปี เอ็กซ์ หนึ่ง เท่านั้นนะครับตอนนี้ ต่อไปนะครับ พอมาถึงวันที่หนึ่งตุลาคมได้มีการแตกหุ้นนะครับ หนึ่ง ตุลาคมมีการแตกหุ้น สูตรในการแตกหุ้นก็คือ ใหม่ หารเดิม เขาบอกว่าแตกหุ้นหนึ่งหุ้น เดิมเป็นสี่หุ้นใหม่ดังนั้นเดิมคือหนึ่งครับ เดิมคือหนึ่งเป็นสี่หุ้นใหม่ดังนั้นใหม่ก็คือสี่ ก็คือสี่หารหนึ่ง สี่หารหนึ่งก็ได้เท่ากับสี่ครับ ดังนั้นก็ ปรับสี่นะครับหนึ่งตุลาคมนี่นะครับหนึ่งตุลาคม ก็ปรับสี่ ปรับขึ้นไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราก็มาคำนวณจำนวนหุ้นสามัญถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักกันนะครับในปี เอ็กซ์ หนึ่ง เอา หนึ่งแสน คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ คูณ สอง หาร สิบสอง นะครับได้เท่ากับ หนึ่งแสน ครับ เอา แสนสี่ คูณ หนึ่งจุดห้า คูณ สี่ คูณ สาม หาร สิบสอง ได้ สองแสนหนึ่ง เอา สองแสนหนึ่ง คูณ สี่ คูณ สี่ หาร สิบสอง ได้เท่ากับ สองแสนแปด และเอา แปดแสนสี่ คูณ สาม หาร สิบสอง ได้เท่ากับ สองแสนหนึ่ง หมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็รวมหุ้นกันนะครับ รวมกันได้เท่ากับ แปดแสน งั้นผมจะตอบ คำถามข้อกอไก่นะครับ ข้อกอไก่บอกว่า ให้คำนวณจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ย ของปี เอ็กซ์ ศูนย์ เลขหนึ่งนะครับ ปี เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยยังไม่ทราบ ส่วนปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยทราบแล้วดังนั้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง ก็คือ แปดแสน ครับ แปดแสน หุ้น นี่นะครับข้อกอไก่ให้คำนวณจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยนะครับ ต่อไป ข้อขอไข่ ให้คำนวณกำไรต่อหุ้นของปี เอ็กซ์ ศูนย์ และปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ กำไรต่อหุ้นนะครับ เอ็กซ์ ศูนย์ ยังไม่ทราบนะครับแต่ เอ็กซ์ หนึ่ง นั้น เราพอจะทราบกันได้แล้วนะครับ เราทราบว่า กำไรของปี เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ครับถ้าเราดูในโจทย์ เขาบอกว่าในปี เอ็กซ์ ศูนย์ มีกำไร แสนหนึ่งหมื่นนะครับในขณะที่ปี เอ็กซ์ หนึ่ง มีกำไรเท่ากับแสนสองนะครับดังนั้นเราคำนวณกำไรปี เอ็กซ์ หนึ่ง อยู่นะครับดังนั้นตั้งที่แสนสองคือกำไรสุทธิของปี เอ็กซ์ หนึ่ง แสนสองก็ต้องหารด้วยจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของปี เอ็กซ์ หนึ่ง ซึ่งเราคำนวณมาแล้วนะครับเท่ากับ แปดแสน ต่อไปจุดที่จะต้องพิจารณากันต่อไปก็คือ มีเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ ถ้าเราไปดูในโจทย์เราจะเห็นว่า โจทย์ของบริษัทไมตรีนั้นเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดไม่สะสมคำว่าไม่สะสมก็คือ ปีไหนไม่ประกาศก็ไม่ต้องเอาไปหัก จะหักเฉพาะประกาศเท่านั้นนะครับ ซึ่งเราไปดูในโจทย์เขาบอกว่า ได้มีการประกาศจ่ายเงินปันผลในปี เอ็กซ์ ศูนย์ แต่ว่าในปี เอ็กซ์ หนึ่ง นั้นไม่ได้มีการประกาศจ่าย เมื่อไม่ได้มีการประกาศจ่าย และเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดไม่สะสมดังนั้น ก็เอาแค่เพียงแสนสองหารแปดแสนนะครับ เอาแสนสองหารแปดแสนจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาทต่อหุ้นครับ นี่คือกำไรต่อหุ้นของปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ เราก็ใส่เลยครับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า บาท ต่อหุ้น ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราทำปี เอ็กซ์ หนึ่ง กันแล้วเนี่ย ค่อยมาทำปี เอ็กซ์ ศูนย์ กันนะครับ ในปี เอ็กซ์ ศูนย์ ตัวแรกเลยก็คือเขาถามว่า จำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของปี เอ็กซ์ ศูนย์ เท่ากับเท่าไหร่ เรา ย้อนกลับไปที่ข้อมูลของปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ในโจทย์เขาบอกมาว่าตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมีจำนวนหุ้นเท่ากับ หนึ่งแสน หุ้น เนี่ยนะครับ ตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ มีจำนวนหุ้นเท่ากับ หนึ่งแสน หุ้น แต่เราก็ต้องรู้กันนะครับว่าตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมันก็คือตอน สิ้นปี เอ็กซ์ ศูนย์ เมื่อต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง มี หนึ่งแสน และได้ทำการปรับกรณีที่จำนวนหุ้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยที่ไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยเราปรับมาตอนต้นปี โดยเราคูณด้วย หนึ่งจุดห้า แล้วก็คูณด้วย สี่ ตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง ดังนั้น ตอนสิ้นปี เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยมันควรจะต้องเป็นตัวเลขที่ปรับเหมือนกัน เพราะว่าเรากำลังคำนวณย้อนกลับไปว่ากำไรต่อหุ้นและจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยนั้นมันเท่ากับเท่าไหร่ในปี เอ็กซ์ ศูนย์ เมื่อปี เอ็กซ์ หนึ่ง มันถูกปรับมาตอนต้นปีแล้ว มันก็ต้องถูกปรับต่อไปในปี เอ็กซ์ ศูนย์ และปีอื่นๆในปีในอดีตทั้งหมด เพราะว่าพวกนี้มันถูกปรับเปลี่ยนไปกรณีที่ไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราจะต้องย้อนกลับไปปรับทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่มีการออกหุ้นเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง เนี่ยมันมี หนึ่งแสน แล้วมันมีการปรับตอนต้นปีเท่ากับเท่านี้ ดังนั้นปี เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยมันก็ต้องเกิดจากจำนวน หนึ่งแสน หุ้น และจะต้องปรับเหมือนตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง ด้วยนะครับ เสมือนว่าปี เอ็กซ์ ศูนย์ ก็ได้ทำการปรับด้วยเช่นกันนะครับ ดังนั้นก็เอา หนึ่งแสน คูณด้วย หนึ่งจุดห้า แล้วก็คูณด้วย สี่ ตามที่ตอนต้นปี เอ็กซ์ หนึ่ง ได้มีการปรับนะครับ เมื่อเราเอา หนึ่งแสน คูณ หนึ่งจุดห้า คูณด้วย สี่ แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ หกแสน ครับ นี่คือจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ หกแสน หุ้น ต่อไปนะครับ เราก็เอาตัวเลขนี้นะครับไปใส่นะครับ ก็คือ หกแสน นะครับ ตรงนี้นะครับ หกแสน หุ้น ต่อไปเมื่อเรารู้แล้วว่าจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักคือ หกแสน หุ้น คราวนี้เราอยากคำนวณกำไรต่อหุ้นของปี เอ็กซ์ ศูนย์ นะครับ เราก็ต้องไปดูว่ากำไรของปี เอ็กซ์ ศูนย์ นั้นมีเท่ากับเท่าไหร่ ในโจทย์บอกว่ากำไรของปี เอ็กซ์ ศูนย์ นั้นมีเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ก็ต้องหารด้วยจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยของปี เอ็กซ์ ศูนย์ ก็คือ หกแสน นะครับ ที่เราคำนวณไว้แล้วนะครับ จำนวนหุ้นเนี่ยก็ต้องเป็นจำนวนหุ้น ถัวเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักนะครับ ซึ่งเราคำนวณไว้แล้วก็คือ หกแสน นะครับ คราวนี้จะมีเงินปันผลเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่เราก็ต้องมาพิจารณากัน มันเป็นหุ้นบุริมสิทธิ์ชนิดไม่สะสม แต่เขาบอกว่าในปี เอ็กซ์ ศูนย์ นั้นได้มีการประกาศจ่าย ดังนั้นเมื่อมีการประกาศจ่าย กำไรที่มีอยู่แสนหนึ่งหมื่นนั้นก็จะต้อง หักเงินปันผลด้วยนะครับ เงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์ด้วย เราก็ต้องมาคำนวณว่าแล้วเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์นั้นเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เรามาคำนวณกันนะครับ ไปดูที่จำนวนหุ้นบุริมสิทธิ์ก่อน มี สองพัน หุ้น ราคาตามมูลค่าคือหุ้นละสิบบาท เนี่ยนะครับ นี่คือราคาตามมูลค่าแล้ว คราวนี้เขาบอกว่า หุ้นบุริมสิทธิ์ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คูณด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ ครับ เอา สองพัน คูณ สิบ คูณด้วย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จะได้เท่ากับ แปดร้อย ครับ แปดร้อย ก็คือ แปดร้อย บาท ซึ่งเป็นเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ ที่บริษัทไมตรีต้องรับผิดชอบ ดังนั้นก็ แทนค่าไปนะครับ ตรงนี้ก็คือ แปดร้อย ก็จะได้ออกมานะครับ เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด บาทต่อหุ้นนะครับ เนี่ยนะครับ คือคำตอบนะครับ คราวนี้ผมขอย้ำ ให้นักศึกษาเข้าใจนะครับว่า ในกรณีที่มันมีการปรับเปลี่ยนจำนวนหุ้นโดยที่ไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง สมมุติผมยกตัวอย่างเพิ่มเติมนะฮะ ถ้ายกตัวอย่างเพิ่มเติม เช่น สมมุติว่า ตอนต้นปี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย มีจำนวนหุ้นเท่ากับ หนึ่งแสน หุ้น ต้นปี เอ็กซ์ ห้า นะครับ มีจำนวนหุ้นเท่ากับ หนึ่งแสน หุ้น แล้ว ในการคำนวณจำนวนหุ้นถัวเฉลี่ยของปี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย มันได้มีการปรับจำนวนหุ้นของปี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย โดยมีการคูณด้วย สอง แล้วคูณด้วย หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ สมมุติว่าในช่วงระหว่างปี เอ็กซ์ ห้า เนี่ย ได้มีการปรับ จำนวนหุ้น เนื่องจากว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนหุ้นแล้วเราก็ เอาตัวปรับนั้น ปรับขึ้นไปจนถึงต้นปีนะครับ นี่ก็คือต้นปี เอ็กซ์ ห้า ดังนั้นถ้าเกิดถามว่าปีในอดีตคือปี เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สอง หรือ เอ็กซ์ หนึ่ง นั้น มันจะเป็นอย่างไร เราก็เดาได้เลยว่าถ้าไอ้ช่วงปี เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ มันไม่เคยมีการปรับใดๆเลย ดังนั้นจำนวนหุ้นของมันที่มีอยู่เนี่ยนะครับ ที่มีอยู่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบเนี่ยนะครับ มันจะต้องย้อนกลับไปคูณด้วยสอง คูณด้วยหนึ่ง คูณด้วยสอง คูณด้วยหนึ่ง สอง คูณด้วยหนึ่ง คูณด้วยสอง และคูณด้วยหนึ่ง คือได้มีการปรับย้อนหลังกลับไปหมดเลยในกรณีที่ กรณีนี้คือไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ เราจะต้องปรับย้อนหลังไปทุกๆปีตั้งแต่มีการออกหุ้นดังกล่าวนะครับ เสมือนว่าหุ้นดังกล่าวนั้นได้มีการปรับเพิ่มขึ้นตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ นี่คือจุดที่ผมอยากจะให้นักศึกษาเข้าใจนะครับ กรณีพวกนี้เนี่ยมันคือไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง ถ้ามีการปรับในปีใดแล้วมันก็ต้องมีการปรับย้อนหลังไปตลอดเลย แต่บังเอิญว่าเวลาที่เราทำแบบฝึกหัดเนี่ยเรามักจะทำเฉพาะปีเท่านั้น ดังนั้นเมื่อทำเฉพาะปีเราก็จะพูดกันแค่ปีใดปีหนึ่งที่เราทำเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เราควรจะต้องทราบนะฮะ